สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ K Motor Sale สาขา 2 ของสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้จะมาพาดูโปรโมชั่นด่างแลกดาวนะครับต่อให้ 1-15 นี้นะครับแค่50เท่านั้นนะครับกับกระบะสาขา 2 นะลูกค้าวันนี้จัดให้เลยนะครับนะเริ่มต้นที่คันนี้เลยครับตัวนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับปี 2014 นะลูกค้าเป็นตัวแชมป์สีบรอนซ์เงินนะครับเรียกได้ว่า คันนี้นะมีคนจับจองมาเยอะนะครับยังไม่ผ่านนะลูกค้านะครับตัวนี้เป็นตัว 2.5e Pre-Runner นะครับราคาเปิดอยู่ที่ นี่เลยครับหน้าป้ายนะ 589,000 บาทนะครับนะงวดปกติอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าฟรีดาวนะลูกค้า ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้ามีต้นด่างมาแลกนะครับนะจัดให้เลยโปรโมชั่นพิเศษนะครับแลกดาวไปเลย 100,000 บาทนะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะ นี่ครับภายในก็จะเป็นสีโทนดำตัดสีเงินนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับตัว Pre-Runner นะ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับใครมีต้นด่างครับแลกไปเลย 100,000 บาทจัดอยู่ที่ 489,000 บาทงวดจะอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับตลอดสัญญาเลยนะ7 ปีนะครับผมคันแรกผ่านไปนะครับ คันที่2ครับตัวนี้เป็น Toyota 2.4e Pre-Runner นะครับเป็น Revo นะลูกค้าRevo ปี 2016 นะครับคันนี้ราคาตั้งขายหน้าป้ายนะครับบอกเลยว่า จะตั้งอยู่ที่ 719,000 บาทนะครับ16 นะปี 16 นะ TRD Max เต็มแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับนะชุดแต่ง liner ด้านหลังสวยมากครับเป็นดำคาดขาวนะนี่แดงดำขาวนะครับอ่ะดูภายในกันสักนิดแล้วกันนะครับ นี่ครับภายในก็จะเป็น Kevlar เคลือบแดงนะครับแล้วก็ตัดกับตัวรถสีดำเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะเป็นเบาะหนังนะครับดำคาดแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้ก็ ใครมีต้นด่างเหมือนเดิมเลยนะครับแลก 100,000 บาทนะครับคันนี้จะอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นครับงวดปกติจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาท 12,000 บาทนะครับลดไปเลย 2,000 นะครับทันทีนะแค่ต้นด่างต้นเล็กๆนะครับผม ไปดูคันต่อไปกันเลยนะ คันต่อไปนะครับจะเป็นนี่เลยเป็น Revo เหมือนกันครับลูกค้า Toyota Revo นะครับคันนี้ปี 2019 นะนี่ปี 2019 ตัว 2.4e Plus นะครับปี 2019 ไม่วิ่งแค่ 27,000 กิโลเท่านั้นนะครับใครได้ไปนะเหมือนได้ป้ายแดงเลยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับมีชุดแต่งมาให้สเกิร์ตหน้าดำแดงนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 719,000 บาทงวดปกติอยู่ที่ 14,000 บาทนะลูกค้านะ เป็นตัว cab นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงแล้วกันตัวนี้เป็น cab smart cab นะสามารถเปิด cab ได้นะครับเป็นเกียร์ manual ธรรมดานะครับนี่ภายใน cab ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับนะ มาพร้อมกับจอ 7 นิ้วใหญ่ยักษ์นะครับหน้าจอดิจิตอลนะสวยงามแบบนี้นะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับจาก 619,000 บาท มีต้นด่างมาแลกจัดไปเลยที่ 619,000 บาท งวดอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้น ตลอดสัญญาเลยนะครับรีโวปี 19 นะ สวยๆครับอ่ะ มาอย่างรวดเร็วนะครับ มากันอย่างรวดเร็วเลย คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เป็น Triton หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ น่าจะเป็นปี 2019 นะคันนี้ ขออภัยครับ เป็นปี 21 เลยนะครับ เพิ่งออกมาเลยคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 15,000 กิโลกับปี 2021 นะลูกค้านะบอกเลยว่ามือหนึ่งนี่ขายอยู่แบบหลัก 6 หลัก 7 นะครับนะ คันนี้เปิดอยู่ที่ 609,000 บาทเลขสวยๆนะครับ 609 นะเป็นรุ่น 2.5 GLX นะครับนะตัวเตี้ยนะ บอกเลยว่าโอ้โหคันนี้สวยมากๆนะครับ สีนี่เดิมเลยฮะ นี่ครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์ตอนนี้วิ่งอยู่ 56,000 แล้วนะฮะใช้ทุกวันนะเคลื่อนขยับเข้าขยับออกทุกวันนะครับคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบมาจัดเลยนะ เพราะว่างวดไม่ถึงหมื่นนะครับงวดไม่ถึงหมื่นนะคันนี้เปิดอยู่ที่ 609 นะครับ ผมจัดให้เลยที่ราคา 509,000 บาทนะคันนี้งวดจะอยู่ประมาณหมื่นพอดีครับนะ ประมาณหมื่นพอดีเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เจ้าปี 19ปี 21 คันนี้ไปนะครับผมอ่ะ คันต่อไปครับสาวกอีซูห้ามพลาดครับคันนี้เป็น X Series นะลูกค้า isuzu dmax X Series ปี 2016 ครับลูกค้าเป็นตัว 1.9 Z นะครับ X Series นั่นเองนะ งวดปกติคันนี้อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับ แต่ไทยจัดโปรโมชั่นให้เหมือนกันครับเหมือนกันสำหรับมีต้นด่างมาแลกนะ จัดไปเลย 100,000 บาทนะครับ กับเจ้าคันนี้นะ นี่ครับล้อแม็กสวยๆนะครับ เป็นสีดำนะ ใครชอบสีคุมโทนนะครับ สีดำสวยๆนะ นี่ครับด้านใน ก็จุดเด่นของ X Series ก็จะเป็นดำแดงนะลูกค้านะ นี่ครับภายในก็จะเป็นตา X Series ชัดเจนนะ เบาะหนังสีดำคาดแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ปี 16 นะครับ สเกิร์ตรอบคัน เอาละครับนะสำหรับต้นด่างนะครับ ใครมีไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ต้นอะไรก็ได้นะครับ สามารถนำมาแลกเงินดาวน์ได้เลยกับกระบะที่ผมจัดให้ในวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ 5 ท่านแรกที่โทรหาไทยที่เบอร์นี้นะครับนะเบอร์ด้านล่างนี้จะปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @2car นะครับนะจัดโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ให้ทุกๆเดือนนะครับ สำหรับวันนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อนกับกระบะราคา 500,000 ขึ้นนะครับ ช่วยดาวน์ไปเลยสูงสุด 100,000 บาททุกคันนะครับสำหรับวันนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah.